สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหวยหุ้นฮั่งเส็งนะคะเช้าบ่ายวันที่ 9 เมษายน 2567 นะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบนะคะทุกท่านค่ะให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกท่านแต่ว่าสามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ส่วนคู่ที่ใจจับให้นะคะคือการหาความน่าจะเป็นระหว่างตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านแล้วก็สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะทุกคนทีนี้เรามาดูวันที่ 8 ก่อนเนาะพี่น้องว่าเข้าหรือหลุดว่า FC จะตามต่อไหมนะคะทุกคนมาเบิงเด้อพี่น้องเด้อวันที่ 8 นะคะจะให้เด่น 6 และ 5 นะคะทุกคนบนมา 9 6 8 ล่าง 2 4 นะคะสายวิ่งสายลูดรอบเช้ามา 6 เนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันรอบเช้ามา 2 นะคะทุกคนรอบบ่ายใจให้ 3 และ 2 บนมา 2 8 5 ล่าง 9 3 เด่นมา 3 วันนี้เข้าคู่ 3 9 9 3 นะคะทุกคนไม่เข้าคู่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ9 6กับหัวค่ะพี่น้องมา 3 9 9 3 พี่น้องเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายหลุดนะคะทุกคน 7 กับ 2 หลุดมาแต่รอบเช้านะพี่น้อง 2 มาหลักร้อยค่ะพี่น้องคะเอาไปต่อนะคะทุกคนรุ่นต่อค่ะพี่น้องวันที่ 9 นะคะวันที่ 9 ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะถ้าใครชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะทุกท่านคะเด่นรอบเช้านะคะที่ใจคำนวณมาได้อยู่ที่ 9 และ 8 นะคะสำหรับรอบเช้า 9 7 9 6 9 3 9 2 9 4 9 8 นะคะ 8 ค่ะทุกท่าน 8 7 8 6 8 3 8 8 8 4 8 2 นะคะเด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 6 มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 7 9 7 8 7 3 7 5 7 2 76นะคะ6ค่ะทุกคน69 68 63 62 65 61ค่ะพี่น้องนี่คือ คู่ความน่าจะเป็นนะคะทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ9 8 7 6ค่ะ97 96 98 87 86 7กับ6รอบบ่าย79 78 76 69 68นะคะทุกท่านนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะชอบคู่ไหนให้ FC ทุกท่านไปกับทุกคู่เนาะพี่น้อง ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33นะคะทุกท่านคะ สำหรับเลข3และเลข8นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบพี่น้อง แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกท่านมาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะจะจับให้ดูรอบละ4คู่เนาะพี่น้องแต่ว่าวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน9ค่ะ93 98โอ้ติดอยู่พี่น้องติด98 89นะคะทุกคน8ค่ะ83 88ติดเลขเด่นประจำวัน83 38นะคะ7กับ6รอบบ่ายและ3กับ8เด่นประจำวันเป็น73 78ติดคู่ตัวเด่น78 87 6ค่ะพี่น้อง63 68ติดคู่ตัวเด่น68 86ประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะแล้วแต่พี่น้องมักนะคะใจหาความน่าจะเป็นจากสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้ไว้ให้นะคะพี่น้องคะมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่า FC ท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคน ค่ะทุกท่านคะสำหรับแนวทางหวยหุ้นฮั่งเส็งวันที่ 9 เมษายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ